โลหะหนักคืออะไรทำไมมันถึงอันตราย โลหะหนักก็คือสารที่มันมีน้ำหนักมากกว่าน้ำมันก็เลยตกตะกอนในเลือดของเราได้ พอตกตะกอนปุ๊บมันก็เป็นของเสียที่ไปคั่งอยู่ตามผนังหลอดเลือดทำให้การไหลเวียนของเลือดนั้นลดลงนะก็เป็นสาเหตุที่จะทำให้อวัยวะต่างๆเนี่ยขาดเลือดไปบางส่วนได้ เพราะฉะนั้นตัวโลหะหนักเนี่ยเป็นตัวหนึ่งซึ่งเราได้รับจากอาหารการกินหายใจ มันเป็นสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเรา ซึ่งปัจจุบันเนี่ยโรงงานอุตสาหกรรมจำนวนเยอะเนาะฝุ่น พี เอ็ม จำนวนมาก เป็นตัวกระตุ้นเลยให้โลหะหนักมันมาเข้าตัวเรา นอกจากนี้การกินอาหารทะเลที่ปนเปื้อน ปลาทะเล แซลมอน นอกนั้นก็เราใช้เครื่องสำอางมันก็จะมีโลหะเป็นส่วนประกอบ พวกนี้เราได้รับทีละน้อยทีละน้อยโดยไม่รู้ตัวนะ การจะส่งผลของโลหะหนักเนี่ยใช้เวลานาน สิบถึงยี่สิบ ปี วัยรุ่นเนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยเห็นผลหรอก ส่วนใหญ่จะมาเห็นผลสักอายุ สี่สิบห้าสิบ แล้ววิธีการดูแลรักษาหนึ่งถ้าเราสงสัยเราก็เจาะเลือดตรวจ ถ้ามีจริงเราก็ค่อยมาล้างเอาโลหะหนักออก ก็คือวิธีการเขาเรียกว่า คีเลชั่น